กรุงเทพมหานคร เสนอรายการ กรุงเทพมหานครแห่งความสุข ด้วยนโยบายมหานครแห่งความสุขที่มุ่งหวังให้หน่วยงานในสังกัดกรุงเทพมหานคร และเจ้าหน้าที่ทุกระดับเป็นองค์กรหลักในการบริการประชาชน ครอบคลุมทั้งระบบบริการสุขภาพ การพัฒนาและเพิ่มพื้นที่ออกกำลังกาย การปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม การแก้ไขความเดือดร้อนจากปัญหาการจราจรในปัจจุบัน โดยอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนทุกกลุ่ม ทุกเพศทุกวัย ได้เข้าถึงบริการของกรุงเทพมหานครอย่างเท่าเทียม เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น จากวันนั้นถึงวันนี้ผลการดำเนินงานเป็นอย่างไร เราไปฟังความรู้สึกของประชาชนกันครับ
มาด้วยเรือกทม. ก็รถไม่ติด
รักษาบริการดีอะ
สำหรับผมคิดว่าคือน่าจะเป็นการออกกำลังกายครับปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ แล้วก็สวนสาธารณะเพื่อการออกกำลังกาย ผมว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ในความคิดผมมากที่สุดแล้วครับ
กทม ภายใต้การดูแลของผมนะครับขอยืนยันพันธกิจประการแรกคือการร่วมมือกับหน่วยงานอื่นของรัฐในการที่จะเสริมสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่มาเยือนเราทั้งความปลอดภัยด้วย โดยเฉพาะยิ่งเรื่องกล้องวงจรปิด พันธกิจประการที่ 2 คือการส่งเสริมคุณภาพของการท่องเที่ยว พันธกิจประการที่ 3 คือการส่งเสริมความเชื่อมต่อกับเมืองเพื่อนบ้านของเรา เพราะว่ากรุงเทพมีศักยภาพในการที่เป็นศูนย์ของการท่องเที่ยวในภูมิภาคนี้ครับ
ค่ะอยากให้เพิ่มรถไฟฟ้ามากเลยค่ะ
อยากให้มีต้นไม้ให้มันเยอะกว่านี้ แล้วก็อยากให้มีรถสาธารณะที่แบบ มากกว่านี้
ความปลอดภัยค่ะ
เราหวังให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมพัฒนามหานครแห่งนี้ให้เป็นเมืองหลวงที่น่าอยู่ เมื่อประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ไปพร้อมๆกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพิ่มมากขึ้น ก็จะช่วยสร้างความเป็นอยู่ที่ดี มีรอยยิ้ม เป็นมหานครแห่งความสุขครับ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร